สวัสดีค่ะพี่ FC ที่ติดตามในช่องหนุงหนิงรัฐบาลไทยอยู่นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยคลิปวิดีโอจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นแค่ตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะคะพี่ๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ1 ธันวาคมที่ผ่านมา เลขเด่นวิ่งบนล่างของเรานะคะ รอบนี้เข้าทั้งหมด3ตัวเลยนะคะ ก็ ทำสถิติได้เยอะสุดเลยนะคะ ปกตินานๆจะมา2ตัวนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะมาตัวเดียวนะคะ วิ่งตัวเดียวบนหรือล่างเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็เข้าต่อเนื่องมายาวนานเลยนะคะ พี่ๆทั้งหมด46งวดก็หลุดไปแค่งวดเดียวนะคะ พี่ๆคนไหนที่ติดตามก็จะทราบดีนะคะ ถ้าติดตามตัวเลขวิ่งของน้องนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ก็งวด1 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ เข้าไปที่1ล่างนะคะ แล้วก็4บน3บนนะคะ ซึ่งได้ออก4 3 8 4 3นะคะ ก็เข้า4กับ3บนนะคะ ก็ถือว่า เข้ารอบนี้เลขวิ่งของเราเข้าหลายตัวพอสมควรนะคะ ทุกคลิปก็จะให้ไว้ทั้งหมดเลขวิ่ง4ตัวนะคะ แต่ส่วนใหญ่มันจะมาแค่1ตัวนะคะ บนหรือล่างก็จะมีมา2ตัวบ้างนะคะ แต่นานๆมันจะมาในตัวเดียวกันจับคู่มาด้วยกันนะคะ แล้วก็ ชุดจับคู่ของเราก็ได้ให้ไปที่34นะคะ พี่ๆมันก็ ไม่ใช่ค่ะขอโทษน้องให้ไปที่34มันออกตัวกลับ43นะคะ พี่ๆก็ดังนี้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาให้เลข เด่นวิ่งบนหรือล่างนะคะ มาแน่นอน 1-2 ตัวนะคะ ย้ำนะคะ เป็นแค่เลขแนวทางเลขวิ่งมาแน่นอนพี่ๆลองหาตัวเลขวิ่งของน้องไปจับคู่นะคะ ว่าจะชอบตัวไหน แต่ถ้าพี่ๆยังไม่ชอบเลขวิ่ง ไม่ชอบตัวชุดจับคู่ที่น้องจับคู่ให้พี่ๆก็ลองดูแนวทางเลขวิ่งของน้องนี้นะคะ4ตัวนี้นะคะ ไปหาตัวจับคู่ได้เลยนะคะ นานๆมันจะมาจับคู่ ในชุดเดียวกันนะคะ พี่ๆส่วนใหญ่มันจะมาแยกมากกว่านะคะ ก็ทำเป็นแค่แนวทางให้พี่ๆพิจารณาน้องก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ พี่ๆว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนเนาะมันสามารถออกได้ทุกตัวจริงๆนะคะ พี่ๆรัฐบาล น้องก็จะให้ตัวจับคู่ไปเป็นแนวทางให้พี่ๆไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชอบตัวไหนก็ลอง พิจารณาดูนะคะพี่ๆน้องก็อยากให้พี่ๆกาข้อสอบถูกเช่นกันนะคะ น้องก็ไม่รู้ได้นะคะ ว่าตัวมันจะมาตัวไหนนะคะ โดยส่วนตัวเลขวิ่งนะคะ น้องจะ ชุดนี้นะคะ น้องจะชอบเลข3เป็นพิเศษแล้วก็ ตามมาด้วยเลข4นะคะพี่ๆถ้าชอบตามน้องก็ลองหาตัวจับคู่2ตัวนี้เป็นตัวเลือกได้นะคะพี่ๆคนไหนที่เข้ามาติดตามน้อง ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ส่วนคลิปตารางของเราก็ เป็นคลิปที่ลองทำขึ้นมาก็เข้าติดต่อกัน2งวดแล้วนะคะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่3นะคะเป็น ใกล้ๆที่รัฐบาลไทยจะออกน้องจะลงคลิปไว้ให้นะคะคลิปตารางแล้วก็เป็นชุด3ตัวเผื่อ ชอบนะคะพี่ๆชุดตารางของเราก็เข้าต่อเนื่องมาแล้ว2งวดเนาะก็มาลุ้นกันงวดที่3นะคะว่าจะเข้าอีกไหมก็เป็นอีกแค่แนวทางหนึ่งเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะพี่ๆสวัสดีนะคะ